ทางรัฐบาลค่ะเขาได้ออกมาเตือนเตือนประชาชนผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะให้ระวังการซื้อสินค้าจากรถเร่นะคะเพราะว่าจะถูกแอบอ้างสวมสิทธิ์จากกรมบัญชีกลางนั่นเองค่ะ คือเรื่องนี้ค่ะกรมบัญชีกลางได้รับแจ้งจากสำนักงานคลังจังหวัดต่างๆนะคะว่ามีผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหลายรายเนี่ยไม่สามารถใช้สิทธิสวัสดิการได้เนื่องจากว่าถูกแอบอ้างใช้สิทธิ์ที่ร้านค้าข้ามพื้นที่หรือว่าต่างจังหวัดนั่นเองนะคะพี่โอ
ครับ
โดยมีผู้ที่มีสิทธิ์โดยผู้ที่มีสิทธิ์ไม่ได้เป็นผู้ใช้สิทธิ์ดังกล่าวและให้ระมัดระวังการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะอย่าใช้วงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซื้อของหรือว่าแลกจากรถเร่นะคะรถเร่ก็คือรถที่เขาเข้ามาขายของในชุมชนของเรานั่นแหละค่ะก็จะมีการประกาศว่าใครที่มีสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะให้มา
อืม
ซื้อของมาใช้บัตรกับเขาได้นะคะ
ฮะ
ก็ย้ำเตือนผู้ที่สวมสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยว่ามีโทษทั้งทางอาญาและก็ทางแพ่งเลยนะคะ
อืม
แล้วก็มีการเผยยอดการจ่ายเงินสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมกราคมจำนวน สี่พันเก้าร้อยหกสิบหกจุดสี่หก ล้านบาทค่ะทางกรมบัญชีกลางก็ได้เผยว่าผลการจ่ายเงินสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น สี่พันเก้าร้อยหกสิบหกจุดสี่หก ล้านบาทรายละเอียดยังเป็นยังไงบ้างคะพี่โอ
มาติดตามรายละเอียดกันครับทุกท่านครับสำหรับสวัสดิการนะฮะที่ให้เป็นวงเงินบัตรประจำตัวประชาชนนะครับได้แก่ หนึ่ง ครับ วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับจำนวนกว่า สี่พันสิบหกจุดสี่ห้า ล้านบาทนะครับและข้อที่สองคือวงเงินนะครับลด ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าสี่ ล้านบาท และข้อที่สามนะครับวงเงินค่าเดินทางนะฮะผ่านระบบขนส่งสาธารณะ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ดหก ล้านบาทนะครับรวมจำนวนเงินสวัสดิการที่เป็นวงเงินของบัตรประจำตัวประชาชนนะครับจำนวนอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบจุดเจ็ดห้า ล้านบาทครับ
ค่ะสำหรับสวัสดิการที่ให้มีการผ่านให้ใช้ผ่านระบบพร้อมเพย์บัตรประจำตัวประชาชนนะคะก็ได้แก่เรื่องของมาตรการการเพิ่มเบี้ยความพิการค่ะตามที่มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นจำนวนเงิน สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทแล้วก็สวัสดิการที่จ่ายตรงให้ผู้บริการก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ค่ะมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า สองร้อยเอ็ดจุดสี่สี่ ล้านบาทสองค่ะมาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา ยี่สิบสามจุดหกหก ล้านบาทรวมจำนวนเงินสวัสดิการที่จ่ายตรงให้ผู้บริการจำนวน สองร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาทค่ะทั้งนี้ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า หรือว่าจะโทรไปที่ call center กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาราชการค่ะก็ฝากย้ำเตือนพี่น้องประชาชนด้วยนะคะการซื้อของจากรถเร่เนาะบางทีเราอาจจะถูกสวมสิทธิ์ก็ได้เราเป็นคนมีบัตรแต่เราไม่ได้ใช้นั่นเองนะคะยังไงก็ให้ระวังกันด้วยค่ะ
ครับ